สปาเปิดใหม่ที่เหมือนคาเฟ่ที่มีตั้งแต่นวดตัวนวดหน้าแช่น้ำนมหรือใครที่ขี้ไคลเยอะมาเอาออกทั้งตัวแบบนี้ก็ได้
เป้
ครึ่งปีแรกใครยังไม่ได้นวดผ่อนคลายนะมาได้เลยเป็นร้านสปาที่มีความ
เป็น
ลักชูรี่ แต่เข้าถึงง่าย คือเริ่มด้วย welcome drink เนี่ยเป็นอัญชันเลมอน และใครที่นวดอโรมาคือสามารถเลือกกลิ่นที่ชอบได้ด้วยอีกอย่างที่ชอบและคิดว่ามันสะดวกคือเขามีกระเป๋าให้ใส่ชุดกับกล่องเก็บเครื่องประดับด้วย
อีก
หลังเปลี่ยนชุดเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ล้างเท้านะคะ ที่มีกุหลาบกับมะกรูดในอ่าง จากนั้นนะคะก็จะเป็นการนวดฝ่าเท้าที่บอกเลยว่าคือสบายเท้ามาก และใครที่ยืนนานเดินบ่อยหรือปวดเมื่อยฝ่าเท้า คือการกดจุดต่างๆอ่ะทุกคนคือรู้สึกว่าช่วยผ่อนคลายได้ดี ส่วนอันนี้นะคะ เราจะนวด Thai oil แบบสไตล์พักกาย ห้องนวดของเขานะคะ คือมีปลั๊กชาร์จแบตทุกเตียง และที่รู้สึกว่าชอบนะคะ คือเขาแจ้งเวลาเริ่มต้นแล้วก็เวลาสิ้นสุดของการนวดด้วยส่วนห้องนี้นะคะ
ส่วน
เป็นไฮไลท์ของเราวันนี้ที่เราเนี่ยจะมาพักกายแบบเอาขี้ไคลออกทั้งตัว หลังจากเปลี่ยนชุดนะคะ เราจะอบสมุนไพรก่อน ส่วนสครับนะคะ ทางร้านเนี่ยเขามีให้เลือกระหว่างสมุนไพรกับกุหลาบใครที่ไม่ชอบกินสมุนไพรแนะนำว่าเลือกกุหลาบแบบเราคือหอมมาก
ใคร
นี่ค่ะทุกคนคือเขาขัดขี้ไคลเราออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะเพิ่มความชุ่มชื่นด้วยการมาร์กผิวเป็นอันปิดจบ อีกอันที่รู้สึกว่าชอบและน่าจะกลับมาทำซ้ำก็คือการแช่น้ำนม และการนวดผ่อนคลายแบบออฟฟิศซินโดรมใครที่รู้สึกปวดเมื่อยแบบหลังคอบ่าไหล่อันนี้ก็คือตอบโจทย์ หลังนวดเสร็จนะบอกเลยว่าคือรู้สึกผ่อนคลายแล้วตัวคือเบา โดยเฉพาะช่วงมือนิ้วแล้วก็หลังคอ คือพี่เขาหวานนวดดีนะทุกคนหนักเบาคือบอกได้หมดเลย ส่วนอันนี้ทุกคนคือเซอร์ไพรส์มากกับทรีทเมนต์หน้าพักกายแบบ 10 ขั้นตอน จะใช้เวลาประมาณ 90 นาทีนะคะ ซึ่งตัวมาร์กเนี่ยมีตั้งแต่มาร์คคอลลาเจนแล้วก็มาร์คทองคำพอหลังนวดหน้าและมาร์คเสร็จคือบอกเลยว่าคือรู้สึกหน้ากระชับและดูมีออร่ามากขึ้นด้วยค่ะทุกคน และของว่างหลังจากนวดเสร็จนะคะ จะเป็นน้ำตะไคร้แล้วก็พุดดิ้ง รู้สึกประทับใจกับทุก detail ของร้านมากๆ กับร้านพักกายสปาเลยนะคะ ทุกคน